ปีแล้วนั่งกินตำบักหุ่งกับบักหอย อยู่มุมนี้แหละครับผม มุมนี้เลยครับ ครบปีหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับมุมนี้นะครับ ที่ผมมานั่งกินอยู่ข้างทุ่งนานะครับ ฮ่มไผ่นะครับผม ส้มตีนงัวครับ ลองชิมเบิ่งนะครับพี่น้องครับ หัวใหญ่ๆ เป่งๆ เลย โอ้ น้ำลายแตกเลย ส้มตีนวัวนะครับ ตีนวัวนะครับเนาะ โอ้ ใส่เลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคน อ้ายชายเจ้านายน้องนุ่งครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ส.เอก็สิมาพากินตำบักหุ่งครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับผม ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นนะครับ กะเกี่ยวหญ้าเมื่อยๆ นะครับ กะมากินข้าวนำกันเด้อครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นสวนหญ้าในนะครับ พุ่นที่เห็นเขียวๆ นะครับผม นี่ก็จะเป็นท่งนาท่งข้าวนะครับเนาะ กินอยู่ใต้ฮ่มไผ่ครับ ลมบรรยากาศกำลังเย็นดีนะครับผม กะฝนฟ้ากำลังครึ้มเนาะครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม มาเบิ่งครับ ว่าสิมีหยังแหน่ นี่ผมได้ทีเด็ดมาครับ บักหอยครับผม เบิ่งครับ บักหอยครับ นี่ใส่เลยครับผม หัวใหญ่ๆ เป่งๆ เลย หอยเชอรี่เด้อครับนี่ เชอรี่สีทองเด้อครับนี่ เชอรี่สีทองครับผม ใส่เลยครับ ใส่เลย แบบนี้เลย โอ้ น้ำลายแตกเลย มาครับ ได้ทีเด็ดมาอีกครับผม นี่ส้มตีนวัวนะครับ มาจากโพนยางคำ โพนยางคำนะครับ ไอ้สกลนครนะครับ น้องทหารเอามาฝากนะครับ เพิ่นมาแต่ เพิ่นกลับจากพักนะครับ เอามาฝาก ก็เลยสิพาเอามากินนำกันนะครับ นี่ส้มตีนวัว ตีนวัวนะครับเนาะ โอ้ ใส่เลยนะครับ เอา ครับผม มาลุยเลยครับ แซ่บๆ นำกันครับผม บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ ขอชิมเบิ่งจักคำ ตำเองนะครับ ตำบักหุ่งตำเองครับผม คำแรกแหกหมานเลย ใส่บักหอยเบิ่งกันนะครับ ส้มตีนวัวมา คุยกับตำบักหุ่งลองเบิ่งนะครับเนาะ เข้าท่าครับ ข้าวปุ้นต้องซดใส่น้ำ หัวใหญ่ๆ เลยครับ บรรยากาศก็คือจั่งฝนสิตกนี่แหละครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็ได้หญ้าให้งัวแล้วครับ สบายใจแล้วมื้อนี้ แล้วก็สิเก็บขี้งัวนะครับ ในคอกนะครับผม กินข้าวแล้วก็สิเก็บขี้งัวต่อนะครับผม มุมนี้ปีหนึ่งแล้วครับ ที่ผมมากินมุมนี้นะครับ เฮ็ดคลิปครบปีแล้วนะครับ ปีที่แล้วผมก็มากิน นั่งกินตำบักหุ่ง ปีที่แล้วนั่งกินตำบักหุ่งกับบักหอย อยู่มุมนี้แหละครับผม มุมนี้เลยครับ ครบปีหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับมุมนี้นะครับ ที่ผมมากินนั่งกินอยู่ข้างทุ่งนานะครับ ฮ่มไผ่นะครับผม ส้มตีนงัวครับ ลองชิมเบิ่งนะครับพี่น้องครับ บ่หยาบนะครับ บ่หยาบครับ บ่หยาบ พอดีอยู่ ฝนยางค่ำนะครับเนาะ ส้มตีนวัว ตำหุ่งตำเองก็ต้องแซ่บๆ นะครับเนาะ คันเจ้าของตำบ่แซ่บ ผู้อื่นก็คือสิบ่แซ่บนะครับ เสิร์ฟปุ้นคำใหญ่ๆ ครับ <coughs> หัวหอยเป่งๆ นะครับ เชอรี่สีทอง จัดไป ใส่น้ำกันหน่อย โอ้ หัวหอยไหมครับ ต้องซดใส่เส้นข้าวปุ้นลองเบิ่งนะครับเนาะ ปุ้นใส่ลองเบิ่ง ใส่กับตีนงัวครับ ตีนวัว ตีนวัว เข้ากันขนาดเลยครับ มา มาครับ มา โอ้ ลมไหม ลม เบิ่งเสียงข้าวปุ้นครับ ลมแฮงบ่แฮง ตีปั๊บปั๊บเลย แสดงว่าลมแฮงครับ เนี่ย ผู้ใดมักจั่งซี้ คือผมเนี่ยครับนี่ มักใส่อันน้ำข้าวปุ้น น้ำมันตำหุ่งจักหน่อยครับ แซ่บครับ แซ่บ นี่เบิ่งครับ บ่หยาบเด้ ใส่เลยครับ บ่หยาบครับ บ่หยาบ เนี่ย ทำยังไงเลย อ๋อ หอย เดี๋ยวเปรียบ มาเด้อครับ กรุงเทพฯ กรุงไทยครับ พี่น้องอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็มา บรรยากาศวันนี้วิวหลักล้านอีหลีครับวันนี้ บอกเลย วิวหลักล้านครับวันนี้ อาหารกับอาหารอีสานบ้านเฮา วิวหลักล้านอีก โอ้ สุดยอดเลยครับ แซ่บแฮง อ๋อ หอยกะหอยธรรมชาติเด้อนะครับ กำลังสิเลี้ยงครับ กำลังสิเริ่มเลี้ยงหอยเด้อครับ จักหน่อยก็สิมีหอยให้พี่น้อง แบ่งพี่น้องกินเด้อนะครับ กำลังเลี้ยงหอยแล้ว ลงหอยแล้วครับ เชอรี่สีทองนะครับเนาะ หอยเชอรี่สีทองครับ โอ้ ละลาย โอ้ ลมนะ ลมตีใบไผ่ครับ ตีไผ่ใส่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ คลิปนี้นะครับ สาวเอก็สิพากินส่ำนี้เด้อครับ โอ้ย ส่ำนี้นะครับเนาะ กินบ่หมดครับ หลายโพด บักหอยก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับ คลิปหน้าผมก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศดีๆ มากินข้าวนำกันนะครับ แบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้แหน่เด้อครับ ถ้าถืกใจคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ